สบายดี เอฟ ซี ยายเหมา สืบเนื่องจากฝนตกลมแรงหลายมื้อก็เลยเฮ็ดให้กกบักฮุ่งลูกรักของยายเหมาแล้วล้มตึง ต้นนี้ถือว่าเป็นลูกรักเพราะว่าเลานั่งแยงเบิ่งความดกของมันด้วยความภาคภูมิใจ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้กับพระพิรุณและพระวายุแม่ยายเหมาลาวนั่งเบิ่งกกไม้ถูกลมพัด แล้วว่าพอปานมันควักเอาหัวใจกูไปย่ำยี ดีส่ำใดที่กกบักฮุ่งมันบ่ล้มไปถืกกกบักทุเรียน บ่ซั้นแม่ยายเหมาเลาสิวางมวยกับพระพิรุณแท้ๆ <laughs> พอสำรวจความเสียหายแล้ว ปรากฏว่าฮากบ่ขาดค่ะ ก็เลยให้หลานมาย่อต้นขึ้น แล้วก็เอาท่อเอาหยังมาดันไว้ สิไปหาเสียกหาฝ้ายมาผูกแขนเอิ้นเอาขวัญมันเพิ่นว่า <laughs> แล้วสิเอามันมาโยงใส่กับกกเสาไฟฟ้าพี่น้อง แล้วว่าเที่ยวต่อไปลมมาแฮงปานใดมันก็สิได้บ่หัก ขึงเสียกแล้วแล้วก็บ่แล้วเลี้ยวไปเห็นรถซุกประจำตำแหน่ง งานก็งอกทันที วิญญาณซุปเปอร์วูแมนก็เข้าสิง พละกำลังจักว่ามาแต่ไส <laughs> หมู่เจ้าเห็นท่าแล้วโค่นรถใสบ่ เป็นหายเป็นขาดอีหลีเด้พี่น้องแม่แย่อันนี้ ยังยังบ่ทันแล้ว <laughs> วิญญาณนาตาชาโรมานอฟก็มาเข้าสิงแม่ข่อย พละกำลังนี่ประดุจ The Adventure ทั้งเจ็ดมารวมกัน โอ้บ่แม่นคนแคะเนาะอันนั้น <laughs> เล่าเตี้ยน้อยหอยสังอีหลีเด้อพี่น้อง แต่ว่าพละกำลังเล่าหลายคัก นั่นๆไอ้ยักษ์เขียวก็มา <laughs> ง้างกกบักฮุ่งด้วยมือเดียวหมู่เจ้าเคยเห็นบ่ <laughs> ข่อยบ่ไหวข่อยพากไปข่อยก็หัวไปพี่น้องข่อยนายแม่ข่อย <laughs> บัดที่นี่ไอ้แมงมุมก็สิมาเด้ขึงเสียขึงฝ่ายแล้วบัดที่นี่ <laughs> มัดละย่องละย่างไปทั่วสวนล่ะพี่น้อง ขอแต่แค่บ่ให้มันล่มอีกแล้วว่ะ ข่อยก็ได้ตั้งแต่ยืนเมืองข่อยปากบ่ได้ค่ะ เพราะว่าคันเขาไปไกลเล่างานสิงอก เว้าบ่ทันขาดคำพอทาสวาทพอสุดที่รักเราก็กลับมาจากวัด ทันใดนั้นเองเราก็ออกคำสั่งว่าเฒ่า กกยูคามันเอนใส่ถนนเขาเจ้าไปฟันออกแน่ พ่อข่อยก็ฟ้าวได้มีดขอแล้วก็ฟ้าวไปฟันออกค่ะ นี่เป็นพืชเศรษฐกิจที่แม่ยายเหมาเราปลูกไว้ ตอนนี้ราคาสูงตันละพันสามห้าสิบ ไอ้มันบ่ทันใหญ่ก็เลยตัดบ่ทันได้ค่ะก็ได้แต่แค่เลาะออก อีกจักสองสามปีจั่งสิได้ขาย เย่ข่อยก็กลายเป็นเหยื่อของเราไปอีกคนหนึ่ง บ่อยแต่สุกรถใสออกก็ไปเลี้ยวเห็นท่อนฟืนฮ้องเอิ้นลูกสาวใหญ่มามามึงมาซอยกูเอาฟืน เย่ข่อยก็เลยต้องได้จัดการแต่ตามที่เห็นนี่ล่ะค่ะ บ่ต้องสงสัยว่าเป็นหยังข่อยจั่งบ่เข้าใกล้เลา เหมิดเฮียนบ่มีไผขัดคำสั่งเลาได้ค่ะ มีข่อยคนเดียวที่กล้าลื่นความเลา เพราะว่าคันข่อยไปเฮ็ดนำก้นเลาหมดทุกอย่างข่อยสิบ่ได้เฮ็ดงานหลักก็คือการหาเงินเข้าเฮียน นั่นเห็นบ่กกบักฮุ่งกกนี่ยืนอยู่ดีๆก็งานเข้าพี่น้อง <laughs> กกบักฮุ่งกกนี่มันเกะกะข่อยมาตั้งโดน ในที่สุดฟ้าก็มีตา ดลบันดาลใจให้แม่ยายเหมาย้ายมันออก แล้วเหยื่อรายต่อไปก็คือเหยื่อข้างบ้าน <laughs> ข่อยเตือนหมู่เจ้าแล้วว่าอย่ามาอยู่พะวอแพแวไกลเลา เลาสิใส่หมู่เจ้าข่อยบอกแล้ว